ไปไว้ไส ให้มันแข็งนี่เป็นหยัง
แล้วมันกำลังดอกงามเอาไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วมัดถุงไว้
บ่
ครับ
ดึงออกเลยบ่นี่
แม่นเอาจับอันนั้นไว้นำมันสิอันนี้ออกบ่ ถุงมันสิ ถุงมันสิขยับบ่ ครับเห็ด ซื้อมา ซื้อก้อนมาสิบก้อนนะครับ ก็ได้พออยู่พอกิน ให้แม่เบิ่งกล่องนะ ใส่โชว์เห็ดนะ สวยงามสวยงามเดี๋ยวจุนไม่แนวเห็ดละบาดนี้ นี่นะครับมื้อแลงก็สิเก็บต่อเด้อครับ ผลผลิต
แดงต้องเก็บ
เห็ดตัวนี้เห็ดนางฟ้า สีดำหาก้อนสีขาวหาก้อน ซื้อมาก้อนละสิบบาทตอนนี้เก็บ เก็บขันขายก็สิได้ได้ร้อยหนึ่งแล้วล่ะครับ ปลูกบ่ยากครับ หด หดน้ำ หลังถุงขึ้นไป เอากระสอบคลุมไว้ ได้กินเสยนะแม่เนาะ กรอบๆสดๆจากไร่
เดี๋ยวนี้มัน มันบานซ้ำนี่มันจังได้กินหลาย
แม่นเดี๋ยวมันก็บานใหญ่กว่านี้มื้อแลงนี่บานใหญ่อย่างคักเลยนี่ ครับเฮ็ดง่ายๆนะครับเนาะข้างกำแพง เอาอิฐบล็อก วางไว้ก่อน อยู่หม้องน้ำชุ่มๆ สวยงามครับสวยงาม วิธีเพาะ เห็ดฟางง่ายๆ เห็ดนางฟ้าครับเห็ดนางฟ้าไม่ใช่เห็ดฟาง ก็ขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะไปทำ ฝึกทำ หัวเชื้อเองนะครับ จะได้ เห็ดที่มีคุณภาพกับมือตัวเอง ติดตามตอนต่อไปนะครับ เห็ดนางฟ้า